เชื่อใครจะจัดการกับอุกกาบาตก้อนนี้ได้ มาหาดใหญ่ทั้งทีต้องมาที่ร้านน้ำชาเลยน้ำน้ำชาแห่งนี้นะที่ดีเจPThipจะพามาวันนี้เป็นต้นตำรับของ muslim จะพาไปกินโรตีแกงแล้วก็โรตีอื่นๆ เดี๋ยวไปชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ถนนนิยมไทยนะจ๊ะอยู่ตรงหัวมุมพอดี ร้านตำรับมุสลิม muslim food ยับยับยับสวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วภายในนี้ อ่าโอ้มีหลายอย่างนะ นี่อาหารธรรมดาก็มี ถ้าเกิดใครอยากจะแบบทานเป็นข้าว แต่ว่าวันนี้เราจะลอง อ๋อข้าวยำก็มีนะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ แต่ว่าวันนี้เราจะลอง เอามาเมนูมาแล้ว อันนี้เจ้าถิ่นนะ
เมนูเยอะมาก
เจ้าถิ่นเพื่อนเรา muslim ของแท้
เมนูเยอะเมนู อืมเมนูเยอะมากเลยค่ะ
ตอนเช้าเช้าเขาจะกินอะไรกัน
ตอนตอนอ่าที่นี่นะคะ วัฒนธรรมทางภาคใต้นะคะ เช้าเช้าก็ต้องมาร้านน้ำชาค่ะ
อือฮึ
อ่า สั่งกินน้ำชา มีโรตีนะคะ แล้วก็มีข้าวแกงที่นี่จะมีหลายอย่างมากค่ะ
อือฮึแล้วโรตีเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดนะว่าอะไรแบบเหมือนที่กรุงเทพนะแบบว่าไม่ใช่อ่าไข่นมอะไรไม่ใช่นะ จริงจังมากโรตีปลาซาดีน โรตีหอมใหญ่ โรตีน้ำแกง โรตีข้าวโพดโรตีกล้วยหอม เดี๋ยววันนี้ดีเจPThipจะลองโรตีอะไรดีนะ น้ำแกง น้ำแกงเป็นเนื้อใช่ไหม
อ่า อ่า น้ำแกงเป็นได้ได้
ทานได้ทานได้ เอาโรตีน้ำแกงหนึ่งนะ แล้วก็อะไรอีกน้ำน้ำต้องกินอะไรคะชาอะไรน้ำอะไร
มี มีชาร้อนชาชักก็จะกินมีชาร้อนใช่ไหมชาร้อน
อ๋อชาร้อนกับชาชัก
ก็มีค่ะ อ่า
อ่ะเอาเปี้ยตอนเช้าเอาชาร้อนก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดหมดแล้วค่อยกินในนั้น โอเค
อืม
ขอบคุณมากแก
โอเคอันนี้นะคะเมนูเดี๋ยว
นี่คือความมุ่งมั่นของบังนะ จะบอกว่า <laughs> ถามบังว่าต้องนับกี่ที บังบอกว่าไม่ <laughs> ดูที่ความรู้สึก ถ้ายังตึงนิ้วอยู่ ก็ยังนวดต่อไป จนกว่าแป้งจะหายตึงตัว เพราะเวลาทอดแล้วจะอร่อยใช่ไหมคะ จะกรอบอะไรแบบนี้ฮะ
นี่พี่พอทำแล้วก็แป้งมันจะยืดแบบนี้นะ
อ๋อ แป้งมันจะยืดยืดยืดอย่างเงี้ยเนาะ
ดูนี้แต่ก็ก็ทำแบบนี้ได้นะ
อืม อืม แล้วก็ค่อยม้วนไว้
เขาเรียกว่าโรตีธรรมดาครับพี่
ค่ะค่ะมีคนบอกว่าร้านนี้ปกตินี่คือท่องเที่ยวมาเลเต็มไปหมด เต็มร้านแน่น สมัยนั้นต้องนวดวันละกี่ก้อนเนี่ย
วันนั้นประมาณสามสิบอ่ะ
วันละสามสิบก้อน วันละ
เขาสามสิบเป็นกิโลพี่
เป็นกิโลเลยเหรอ กี่กิโล
ประมาณ สามสิบบางที่สามสิบสี่สิบ
สามสิบสี่สิบกิโลหนึ่งกิโลนี่ไม่รู้กี่ก้อนเลยใช่ไหม เป็นร้อยได้ไหม <laughs> น่าจะเนอะ
กิโลประมาณกี่ก้อนได้ สามสิบครับพี่
หนึ่งกิโลเท่ากับสามสิบก้อน แต่บางต้องนวดวันละสามสิบกิโล แต่ตอนนี้
ตอนนี้ได้อะไรครับ
<laughs> วันนี้เลยสามโล เอาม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 าเที่ยวหาดใหญ่กันเนาะจะได้มาลองรับประทานดู โอเค
เอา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 
มาเร็ว
คือว่า
มาแล้ว อันนี้คืออะไรคะ มะตะบะเนื้อปะ
มะตะบะ
มะตะบะเนื้อ
มะตะบะเนื้อ
มะตะบะเนื้อโอ้ยดูน่ากินนะ
อ่าอ่า
มาแกนาซิ
มากินอะไร
ชื่ออะไรเนาะ
ไม่ใช่นั่นมากินข้าวภาษามาลายูไง
อ๋อ หลอกนี้ เอ๊นี่เราเรานี่นักเรียนนะจะบอกให้
จะบอกว่าไม่หลอกเรานะ
อย่าหลอกเราไม่ได้นะ
มาแกน
เมนูข้าวยำไหม
มาแล้วเอาเราเรา นี่ของใครอะเขายำนะ
ของนา มีข้าวยำนะคะ
นาไปไปไกลเลยอะนะไปไกลเลยใช่ไหม
ไปไกลไปไกล
ไป เดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอเค ชาอ้อนี่อยากกินมากๆเลยบอกให้ลอยลอยโอเค
เอาเนื้อแดง
อ๋อกะเพราเนื้อแดงอืมน่าทานน่าทาน
ในแฟมิลี่อ่ะ ของกับธรรมดาครับ
อันนี้คือโรตีซาดีนใช่ไหมคะ
ครับใช่
แล้วอันนั้น อ๋อ นี่ใช่ไหมโรตีแกง อ๋อ เรากิน นี่คือโรตีแกงเนาะที่เราอยากกิน พี่เอกบอกว่าเผ็ดเนาะ อันนี้ใช่ไหมที่บอกว่าเผ็ด เดี๋ยวลองดูนะว่าเผ็ดหรือเปล่า